ตื่นได้แล้วค่ะ
เอ้า ชม มีอะไรชม พี่กำลังหลับสบายเลย มีอะไรหรือเปล่า
ตื่นมากินข้าวก่อนค่ะ ชมเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลย ร้อนๆเลยนะ มาเร็ว
จ้ะ มีอะไรกินวันเนี้ย
วันนี้มีของโปรดพี่โบ๊ทเลยนะ มีข้าวมันไก่
โอ้โห อืม
น้ำซุปร้อนๆค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ
อือหือหอมจังเลยชม เดี๋ยวพี่ขอลองทานหน่อยนะ
เป็นไงคะ
อืม
อร่อยไหม
อร่อย
ถ้าอร่อยต้องทานเยอะๆนะคะ ถ้าไม่อิ่มเนี่ยบอกชมเลยนะ
อืม อ้าว แล้วชมไม่ทานด้วยกันเหรอ
ไม่หรอกค่ะ เห็นพี่ทานอร่อยเนี่ย ชมก็อิ่มแล้ว
อืม
พี่โบ๊ทน้ำส้มค่ะ
เออแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวพี่ขอตานึง
นิดนึงนะคะ ชมตั้งใจคั้นมาให้เลยนะคะเนี่ย เร็วเดี๋ยวชมป้อนนะ นานานิดนึง
ขอบใจจ้ะ อืม
ทำอะไรคะพี่โบ๊ท
อ้าว พี่ก็ซักผ้าไง ทำไมเหรอ
อ้าว นี่มันหน้าที่ชมไง พี่โบ๊ททำงานข้างนอกมาเหนื่อยแล้ว ให้ชมทำนะ เดี๋ยวหน้าที่เนี้ยชมจัดการเอง
ชมพู่ทำอะไรอยู่ครับ
นี่พี่โบ๊ทดูสิเด็กคนนี้น่ารักมากเลยอ่ะเนาะ
ทำไมล่ะ ดูรูปเด็ก ชมอยากมีลูกเหรอ
ก็ถ้ามีแล้วน่ารักแบบนี้เนี่ย มีสักคนก็คงจะดีนะคะ
งั้นชมต้องฟังนิทานเรื่องนี้
เรื่องอะไรเหรอคะ
มันจะมีปูอยู่ตัวหนึ่ง มันจะว่ายน้ำข้ามเกาะไปนะ มันจะค่อยๆไต่ค่อยๆไต่ไป มันพยายามไปหาตัวเมียซึ่งอยู่อีกเกาะหนึ่ง อยู่ฝั่งนู้น
จักรจีอ่ะ
มันจะค่อยๆไต่ไป ค่อยๆไต่ไป เพื่อไปหาคู่ของมัน เฮ้ย ชม
ชมไหน ชมไหน
เปล่า
มีกิ๊กเหรอ
เปล่า
ตากผ้าหรือยังเนี่ย
กำลังจะไป
ตากผ้าเสร็จแล้วอย่าลืมไปล้างจานล่ะ เดี๋ยวฉันไปรับลูกก่อน
โอ้ย
โจโจ้ โอ้โห ยังไม่ได้ล้างกรงนกเหรอเนี่ย
โอ้ยรู้แล้วน่าเดี๋ยวไปล้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่นั่นแหละแล้วอย่าลืมล้างล่ะ น่ะเศษอาหารหล่นเต็มเลยเก็บให้หมดด้วยนะ สกปรกไปแล้วเดี๋ยวมา
เมียหรือแม่วะเนี่ยบ่นอยู่ได้ นอนสักงีบดีกว่าโจ้เดี๋ยวมาล้างนะ โอ้ยโจ้ เดี๋ยวตื่นมาค่อยเจอกันนะเดี๋ยวขอนอนสักงีบก่อน บาย นี่เราฝันไปเหรอเนี่ย น้องชม เฮ้ย พอไปตากผ้าดีกว่าเดี๋ยวกลับมาไม่เสร็จเดี๋ยวโดนเฮ้ยสยอง อุ้ย เข้าเกียร์อีก
ป๋าให้หนูช่วยเข็นไหม หูป่ารถใครจอดแบบนี้เนี่ยแย่มากเลย
นั่นน่ะดิ หนูไปรอในรถก่อนไหมล่ะ
ไม่เป็นไร สงสัยเจ้าของรถแน่เลยนี่คุณ ทำไมคุณจอดรถแบบนี้อ่ะทำไมไม่จอดให้มันดีๆ
ก็ฉันจอดแค่แป๊บเดียวไม่ถึงนาที ฉันแค่จอดถามทางแป๊บเดียวไม่เห็นต้องซีเรียสในขนาดนั้นเลยจะอะไรกันนะกันหนานี่ฉันก็มาแล้วไง
ใจเย็นดิ
คุณจอดแบบนี้ไม่เห็นแก่ตัวไปหน่อยเหรอ
พอจะอิ่มลูก
ไม่ได้อะป๋านิสัยแบบนี้ไม่ดีต้องคุยให้รู้เรื่องป๋า
เสียเวลาไม่คุยดีกว่าไปดีกว่า
นี่เดี๋ยว
ไปเถอะอิมปล่อยเขาไปเถอะลูกอย่าไปสนใจเลย โอ้ยจะหงุดหงิดทำไม
อิ่มไม่ชอบอ่ะเซ็งเจอคนนิสัยไม่ดีทำเราเสียเวลาหมด
โอ้ยมันก็ไม่เสียเวลาอะไรหรอก เอางี้เดี๋ยวป่าพาไปกินร้านอร่อยๆหนูจะได้หายหงุดหงิดโอเคไหม
ก็ได้ ให้มันอร่อยจริงนะป๋า
จริงร้านเนี้ยเพื่อนป่าแนะนำมา
แน่ใจนะว่าอร่อยจริง
ๆอร่อยจริงๆ
แค่ถามทางแป๊บเดียวจะอะไรกันนะกันหนาวะ
ธรรมดาแกพวกเด็กเสียก็แบบนี้แหละป๋าคะป๋าขาคีวีเป็นเรื่องปกติอะแกไม่ต้องไปคิดมากหรอกจะว่าไปแต่ร้านในเฟิร์นนี่ก็หายากจริงเลยนะไม่รู้ต้องหลงอีกกี่รอบถึงจะหาเจอเนี่ยส่ง location มาให้ก็มั่วเกิน
เออฉันไม่ดูละเดี๋ยวขับไปเรื่อยก็เจอเองอะ ช่วยดูด้วยนะ
ได้แก
นี่ไงร้านนี้ไงหนู หนูอยากนั่งไหนดี
นั่งโต๊ะใหญ่ดีกว่าค่ะป๋า
หนูนั่งก่อน
ขอบคุณค่ะป๋า สวัสดีค่ะนี่เมนูนะคะ
ทานอะไรดีคะหนูสั่งเลย
ค่ะป๋า
ยีเฟิร์ส
อ้าว ชมทรายมาได้ไงเนี่ย
เซอร์ไพรส์จากเพื่อนสา
ใช่จ้า
ว
ดูเมนูไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมารับออเดอร์ค่ะ
อ๋อได้ครับ
ได้ค่ะ
เป็นไงแกมาได้ไงเนี่ย
ฉันสองคนเนี่ยอยากจะมาดูร้านใหม่แกตั้งนานแล้วแต่ยายทรายนี่สิเพิ่งจะว่างฉันก็เลยเพิ่งมากัน
ยินดีด้วยนะแก
เฮ้ยขอบใจมากเลยนะแก เฮ้ยแกนั่งก่อนนั่งก่อนจะกินอะไร
หนูเลือกได้ยังจะกินอะไร
มีน่ากินหลายเมนูเลยค่ะป๋า
แก ฉันอยากนั่งโต๊ะนั้นน่ะตรงนี้มันเล็กอะฉันอยากนั่งโต๊ะใหญ่อะ
เออขอโทษนะคะพอดีว่าโต๊ะนี้มีลูกค้าจองไว้แล้วอะค่ะพอดีหนูลืมวางป้ายไว้อะค่ะขออภัยอีกครั้งนะคะยังไงรบกวนลูกค้าช่วยขยับโต๊ะให้หน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับ
อะไรอ่ะป๋า ป๋า ทำไมยอมเขาง่ายจังอ่ะ เราไม่ผิดนะคะ
เราไม่ผิดนะคะป๋า
เอานะหญิง เปลี่ยนให้เขาไปเถอะ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
เจอสองคนนี้อีกแล้ว
เอานะ
โลกกลม
ไปเถอะลูกไป
งั้นเดี๋ยวหนูไปเอาเมนูให้ใหม่นะคะ
อ๋อครับ อย่าหงุดหงิดเนี่ยหนู ดูก่อน อ่ะผมสั่งเท่านี้ก่อนครับ
เครื่องดื่มรับเป็นอะไรดีคะ
เป็นน้ำเปล่าแล้วกันครับ
โอเคค่ะ เอาอะไรดีแก
ฉันเอามักกะโรนี
แล้วแกอะ
งั้นฉันเอาเป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่าละกัน นี่เร็วๆหน่อยนะฉันหิวไม่กินข้าวตั้งแต่เช้าเลยเนี่ย
จ้า รอสักครู่นะคะ
อ๋อครับ
ป๋าคะที่บอกว่าร้านนี้อร่อยอ่ะอร่อยแน่นะ
แน่สิเพื่อนป๋าแนะนำมาป๋าอยากจะพาหนูมาทานตั้งหลายครั้งแล้วแต่หนูอ่ะไม่ค่อยว่างให้ป๋าเลยอ่ะ
เฮ้ยเพื่อน เด็กป่าจริงด้วยว่ะ วัวแกกินหญ้าอ่อน
เออแก ผู้หญิงสมัยนี้ก็แบบนี้แหละแก รักสบาย เนี่ยสงสัยจะแอบหนีเมียมากิน
ดูสิเนี่ย แก่แล้วยังไม่เจียมเลย มีตังค์ก็เงี้ย ขอดูนะ เรียนจบหรือยังก็ไม่รู้ รีบเนาะ
รีบมากแก
มาแล้วจ้า อันนี้คาโบนาร่าหมดนะแก แต่อันเนี้ยอร่อยเหมือนกัน
แน่ใจนะ
confirm จ้ะ ส่วนของแกรอแป๊บหนึ่งนะ
เร็วๆนะแก
อ่ะ แล้วนี่ของแกจ้า มาแล้ว ฉันให้แม่ครัวทำสุดฝีมือเลยนะ
จริงปะเนี่ยแก
พี่คะ ของโต๊ะหนูยังไม่ได้อีกเหรอคะ หนูว่าหนูส่งออเดอร์ไปก่อนนะคะ
อ๋อ รอหน่อยนะคะคุณลูกค้า พอดีออเดอร์ลูกค้าทำยากอะค่ะ เลยต้องใช้เวลา แม่ครัวกำลังเร่งให้อยู่นะคะ
รอหน่อยนะหนู
รอได้ไหมคะ ถ้ารอไม่ได้ยกเลิกออเดอร์ก็ได้นะคะ
นี่อะไรของคุณเนี่ย ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ โต๊ะฉันก็ยอมยกให้ ฉันรู้นะว่าโต๊ะมันไม่ได้ถูกจองอะ คุณแค่อยากให้เพื่อนของคุณน่ะนั่งสบายๆ ฉันรู้นะ
ใช่ ที่แรกก็เรื่องโต๊ะ และนี่ยังจะมาหาอีก ผมส่งออเดอร์ให้ก่อน แต่ผมกลับได้ทีหลัง ผมคิดว่าคุณคงทำให้เพื่อนคุณก่อนแน่นอน
โถ
ใจเย็นสิคะป๋า เดี๋ยวจะเป็นลมตอนนี้ แล้วไปต่อกับน้องเขาไม่ไหวนะ
ใช่ อายุป่านนี้แล้วอะก็คิดเข้าวัดเข้าวาบ้างนะคะ ไม่ใช่คิดแต่จะเข้าโรงแรม
จริงดิ
อะไรของพวกคุณเนี่ย เราก็ไม่ได้รู้จักกัน ทำไมต้องมาว่ากันด้วย คุณก็เหมือนกัน เป็นถึงเจ้าของร้าน ปล่อยให้เพื่อนคุณมาพูดจาแบบนี้กับลูกค้าได้ยังไง แย่จริง
นั่นน่ะสิ โกงโต๊ะลูกค้า แย่งคิวอาหาร คุณนี่ไม่มีจรรยาบรรณของคนทำร้านอาหารเลยนะ แย่จริงๆเลยคุณเนี่ย
เฟิร์สมีอะไรหรือเปล่า อ้าวบอสมาได้ยังไงเนี่ย
อ้าวพึ่ง
บอสจะมาแล้วทำไมไม่บอก
ฉันก็แค่มาตามร้านอาหารที่เธอแนะนำมานั่นแหละ
แล้วอร่อยไหม
ยังไม่ได้กินเลยค่ะ เจอเจ้าของร้านนิสัยไม่ดี หมดอารมณ์กินซะก่อน
เจ้าของร้านเหรอ เฟิร์สเธอก่อเรื่องอะไรอีกเนี่ย
ขอโทษนะคะ พอดีว่าโต๊ะนี้มีลูกค้าจองไว้แล้วอะค่ะ พอดีหนูลืมวางป้ายไว้อะค่ะ ขออภัยอีกครั้งนะคะ รอได้ไหมคะ ถ้ารอไม่ได้ยกเลิกออเดอร์ก็ได้นะคะ
นี่อะไรของคุณเนี่ย ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ โต๊ะฉันก็ยอมยกให้ ฉันรู้นะว่าโต๊ะมันไม่ได้ถูกจองอะ
เฟิร์สฉันอุตส่าห์ไว้ใจให้เธอดูแลร้าน ไม่น่าทำนิสัยแย่ๆแบบนี้เลยนะ ฉันจะไล่เธอออก
หนูขอโทษค่ะ
เอ้า เฟิร์ส แกไม่ใช่เจ้าของร้านเหรอ
นั่นน่ะสิ นี่แกไม่ใช่เจ้าของร้านเหรอ หลงคิดว่าเป็นเจ้าของร้าน
พี่พึ่งอย่าไล่หนูออกเลยนะคะ
ต้องขอโทษด้วยนะโบ๊ทเดี๋ยวยังไงมื้อนี้ฉันเลี้ยงเองละกัน นะโบ๊ทเพื่อเป็นการชดเชยละกัน แล้วนี่ลูกสาวเธอเหรอ
อืม ใช่ ลูกสาวฉันเอง
โตเป็นสาวไวจัง
อืม
อ้าวเพื่อนป๋าเหรอคะ
อืม ใช่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอ้า ไม่ใช่เด็กเสียเหรอเนี่ย
เห็นเรียกป๋าป๋าก็นึกว่าเด็กเสีย
โตเป็นสาวแล้วเนอะเนี่ย
พี่พึ่งคะพี่พึ่งอย่าไล่หนูออกเลยนะคะ
ฉันจะไล่เธอออกเฟิร์ส โบ๊ทอยากกินอะไรสั่งเลยนะ